โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม STCH เช่นเคย วันนี้ผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่ใส่เบอร์ยืนยันตัวตนแล้ว SMS มันไม่เด้งมาใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยนะลองกดตามพี่ก่อนนะกดอันนี้นะการตั้งค่าแล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ไม่ใช่ดิเข้าผิดโทษโทษโทษมาที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็จะเจอคำว่าใช้การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นอ่าลองกดเข้าไปนะปุ๊บแล้วมันก็จะมีคำว่าวิธีการรักษาความปลอดภัยของคุณปุ๊บแล้วคุณก็กดเข้าไปนะแล้วมันก็จะมีบอกว่าคุณเพิ่มหมายเลขในบัญชีของคุณเปิดใช้งานยืนยันตัวตนแบบสองชั้นเรียบร้อยแล้วจริงๆไอเนี้ยเราลองเช็คดูนะว่ามันเป็นเบอร์ของเราไหมถ้าเกิดมันไม่ใช่ให้เรากดใช้หมายเลขโทรศัพท์อื่นปุ๊บแล้วมันก็จะแบบเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์อื่นได้เห็นไหมแล้วกดดำเนินการต่อแล้วเราก็ใส่เบอร์ไปลองใส่เบอร์ไปลองเปลี่ยนเบอร์อะเผื่อไอเขาเรียกไงอ่ะเผื่อเฟซเนี่ยมันอาจจะใช้เบอร์อื่นอยู่แล้วเวลาเราส่งยืนยันตัวตนน่ะ SMS มันก็จะไปส่งเครื่องอื่นแทนอันนี้คือไม่แน่ใจหรือเปล่านะแล้วว่าถ้าเกิดทุกคนทำแล้วถ้าเกิดไม่ได้ค่อยมาบอกผมอีกทีนะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมผมก็ลืมอีกวิธีหนึ่งครับก็ถ้าเกิดใครลองทำแล้วมันไม่เด้งอีกลองกดเข้าคำว่าการตั้งค่าปึ๊บแล้วเลื่อนมาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับปึ๊บแล้วเราก็ลองเช็คว่าเออทั้งหมดเนี่ยมันเป็น SMS ไหมครับถ้ามันเปิดอยู่ก็โอเคครับลองเลื่อนมาล่างสุดครับแล้วเราก็ลองกดคำว่า SMS นะอันสุดท้ายเลยนะกดเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะมีเบอร์ด้านบนนะนั่นแหละแล้วเราก็ดูว่ามันใช่เบอร์เราไหมถ้าเกิดมันไม่ใช่ถ้าเรากดเพิ่มหมายเลขปุ๊บแล้วเราก็ลองใส่เบอร์เราดูให้มันเป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่เป็นเบอร์ที่แบบเราสามารถดู SMS ได้นะถ้าเกิดเราไม่ใส่เราก็ไม่รู้นะว่าเลขที่ส่งมาเป็นเลขอะไรแล้วก็ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับก็สำหรับเครื่องผมเนี่ยเป็นเบอร์ที่ผมใช้อยู่แล้วเวลาผมยืนยันตัวตนมันก็เด้งขึ้นมาปกตินะสำหรับใครที่ยังไม่แก้ไขก็ลองเปลี่ยนเบอร์ดูนะก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ STCH ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ